ยังไงก็ได้ให้หนูผอมพี่ชัย
ฮะโอ้โหยากเลย
ถ่ายยังไงก็ได้
สวัสดีครับ ว่าไงครับผม
สวัสดีค่ะป้าหนูแซวเล่นเฉยเห็นค่ะว่าทุกวันเลยอยากถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อนึก ใช่เปล่า มา
พี่ชัยถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้โห
อ้าวใช้ลูกค้าซะแล้ว โอ้โห
เอาสามสาวเลยมา เห็นไหมเนี่ย
ไหน
พี่ชัย
ยืนข้างข้างนี้ไหม
ถ้ายังไง ไม่ถ้ายังไงก็ได้ให้หนูสวย
นี่ยืนข้างๆนี่
นี่ยืนข้างนี้ให้เขาถ่ายข้างหน้าให้
อันนี้
อ่ะแล้วไม่ไป
แล้วต้องอยู่ฝั่งนี้
ถ้ายังไงก็ได้ให้หนูผอมพี่ชัย
ฮะโอ้โหยากเลยยาก
ถ้ายังไงก็ได้
หลายๆรูปเพื่อนเรื่องเลยนะ
อันหนึ่งสองสาม
การบูดด้วยนะคะ
กันบูดกันบูดด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
พี่พูดได้เหรอ
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
หนูเห็นในคลิปพี่ข้างหลังไม่พูดเลยอ่ะ
เขาไม่พูดเขาเป็นใบ้น่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เขาหลุดพูดมาแล้วพอเจอพวกหนูมาเจอพวกหนูเขาหลุดพูดมาแล้ว
เอาละอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวไว้ไปเห็นตัวเองในคลิปนะ